โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะจ๊ะแล้ววันนี้เราจะมาแต่งรถตู้กันนะครับ ชื่อรุ่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปเลย นะ เอามันไม่มีชื่อรุ่นบอกด้วยว่ะอ่านตรงนี้ได้ไหม มองไม่ค่อยเห็นโอเคเรามาแต่งเลยดีกว่าครับ เสียงฮอนเสียงแตร เสียงนี้เข้าท่าดีครับ ส่วนเกาะก็ 100% เบรกก็แบบเบรกซิ่งเลยจ้า ไอ้ยะท่อเท่มากครับ ข้างในเอาแบบไหนดีปิดหมดหรือว่าไม่ปิด ผมว่าไม่ต้องปิดอ่ะดีละ อันนี้ข้างหน้าครับ ไอ้แบบนี้เท่ดีว่ะ รูฟคือหลังคา ไอ้ยะ เอาแบบนี้ดีกว่า สปอยเลอร์ อ๋อเป็นอย่างนี้ครับ เฮ้ยเรารถบ้านๆเราไม่ใช่รถท่องเที่ยวแบบนี้มันรถท่องเที่ยว ไม่เอาไม่เอา นี่แบบ racing ประตูลำโพง จัดไปเลยเต็มๆหลายๆดอกแบบนี้ครับ เบาะนั่งเบาะนั่ง แบบนี้ อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้ไม่ใส่ครับ เฮ้ยอุ๊ยแต่อันนี้เจ๋งว่ะ นี่ใส่อันนี้ดีกว่า โอเค รู้สึกว่าไม่ช็อตว่ะ speaker ลำโพงครับลำโพง นี่ลำโพงอ่ะเนี่ย โอ้โหจัดไปครับจัดเต็มโอ้โหเอาไปหลายๆดอกแบบนี้แหละ ไฮดรอลิก ไฮดรอลิกเอาแบบไหนเอาแบบนี้เลย อันสุดท้ายเลยครับ นี่อันสุดท้ายเลยนี่ เจ๋งมากเจ๋งมาก อันนี้อะไร ลายรถลายรถ หัว เฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่า ดูแบบ ไฮเทคหน่อย หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เลือกอันนี้แหละ เครื่องยนต์อัปเกรดเป็นดับ4ไปเลย เป็นอ๋อเครื่องยนต์เป็น V8 นะครับ เอาแบบไหนดี เอาแบบนี้ ไม่ต้องเรื่องมากครับ อันนี้เอาแบบไหนอ่ะ มันคืออะไรวะเนี่ย อันนี้แล้วกัน อันนี้ ไม่เอา ตุ๊กตาไม่ต้องใส่ โอเคแล้วเรามาดูแผงหน้าปัดกันเลยดีกว่า แบบไหนดีอ่ะ หัวกะโหลกไม่สวยว่ะ ผมว่าอย่างเดิมมาดีแล้วนะ อย่างเดิมดีละ พวงมาลัยครับเปลี่ยนใหม่ นี่เอาแบบนี้ครับโอ้โห คันเกียร์เอาเป็นลูกเต๋า แสงไฟ แสงไฟเอาเป็น ไอ้อย่างนี้ก็ดีครับฟอสไว้ number pad light โอเคไฟแบบซีนอนนะครับ อันนี้เราจะเอาสีอะไรดีรถเรามันออกสีนี้เราก็ต้อง อันนี้เอาสีนี้ดีกว่า มันอ่านว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ วินหน้าต่าง กระจกแตกอะเนี่ย ไม่เป็นไร เทอร์โบใส่ด้วยแล้วกันเพื่อความแรง สี จะเปลี่ยนไหม ต้องเปลี่ยนหรอกมั้ง เฮ้ย ไอ้ยะ เดี๋ยว นี่สีนี้เลยดีกว่า จบ ลูกล้อเป็นโรไรเดอร์เลือกเอาเลยครับ แบบไหนดีมีทั้ง30แบบให้เลือก มันไม่เจ๋งเลยอะ เอาแบบ high-end ดีกว่า ก็ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ นี่ไงเอาแบบนี้แหละ ส่วนสีผมเลือกเป็น ไม่มีโหสีมันเห็นไม่ค่อยเยอะ เป็นสีนี้แล้วกัน ครบละนี่แหละครับรถของเรา โอ้ยแรงนะเนี่ยนี่รถตู้นะเนี่ยทำไมแรงจริง ทำไมรับส่งนักเรียนแล้วก็อ้วกแตกแน่นอนครับ เอ้ยแล้วเราจะมาวิ่งอะไรตรงนี้เนี่ย เอาไปข้างนอกไปข้างนอก โอ้ยแรงมาก แหมฟังเสียง ไอ้น้องไปกับพี่ไหม
Hey, gorgeous, jump in.
มาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว พี่รออยู่ โอ้ไม่ไปอ่ะ ไม่เอามันไปด้วยดีกว่า
I love to, but I'm married.
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันรักเมียของฉันว่างี้ไมเคิลบอก เดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปกันนะครับ
Oh!
เป็นบนไหนดีที่ไหนดี เดี๋ยวขอวาร์ปเลยดีกว่าครับ teleport ไม่สิเราต้องเข้าอันนี้ อันไหนวะ จำไม่ได้นะ teleport ไปเลยโอเคนี่เจอแล้วครับ และที่นี่คือที่ที่เราจะมาโชว์รถนะครับจุดสูงสุดของเมืองลอสซานโตส โอเค เริ่มจากการเปิดประตูรถครับ อันไหนวะอันไหนเปิดประตูวะ นี่ custom ผมก็จำไม่ได้นะ RPM ไม่ใช่ ประตู Open Open ทั้งหมด เย้ คือไม่ต้องลงจากรถนะถ้าลงจากรถปุ๊บรถมันจะดับครับ แสงไฟจะไม่มี เป็นไง นี่รถตู้นะเนี่ย นี่ยกไฮดรอลิกสักหน่อย นี่เป็นไงแล้ว อ้าวประตูปิด <laughs> ชิบหาย เปิดไมค์แม่ มาปิดได้ยังไง เย่ ชวบนี่ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งมากเลยนะจะบอกให้ ประตูเปิดได้สองข้างเลยนะรถตู้ นี่แล้วดูหลอกลำโพง หลอกลำโพงสุดยอดเดี๋ยวขอซูมเข้าไป อันนี้ด้านในครับ นี่ด้านในครับมองต่ำกว่านี้ไม่ได้ว่ะได้แค่นี้จริงๆนี่โอ้โหดอกลำโพง เป็นไงเปิดเพลงเลยเปิดได้แค่วิทยุ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย15 วิแล้วเปลี่ยนเพลงดีกว่าครับ เนี่ยเปลี่ยน เชะเชะ เชะ เปลี่ยนไปเรื่อยครับ โอเคพอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรที่แบบว่า รถตู้เขาทำกันครับก็คือ ขับนั่นเอง ประตูปิดให้หมด เตรียมพร้อมที่จะลุยแล้วครับ ไป โอเคพร้อมลุยแล้ว โอเคมากันเลยครับ วันนี้เราพร้อมลุยแล้วครับรถตู้ของเราจะพาซิ่งครับวันนี้ โอเค จากความแรงครับเราจะโดดได้ไกลแค่ไหนครับเรามาดูกันเลย ไปเลยวู้ฮู้ ถึงไหมเนี่ย ถึงไหมถึงไหมเชเนตัสช่วย <laughs> ไม่ถึงครับ แล้วก็ล่วงไปแล้ว ชิป โอเคเข้าไปในโรงรถดีกว่า เข้าไม่ได้อีกอันนี้แล้วกันเข้าไม่ได้อีก อันนี้ก็เข้าไม่ได้ <laughs> อ๋อไม่เป็นไร แรมนี่โดด City Ramp เอาเป็นนี้แล้วกันครับ ไม่ใช่ Roof Ramp Demo Livery เสร็จยัง เสร็จยังเดี๋ยวครับมันยังโหลดไม่เสร็จนะครับต้องใจเย็น โอเคโอ้โห โหลดเสร็จแล้วนะจ๊ะ โอ้โห เราจะวิ่งไปไหนกันเนี่ย นี่มันอะไร โอ้โหพระเจ้าช่วย สนุกกันเลยทีเดียว ผมก็จำไม่ได้ว่าอันไหนมันคือไอ้นั้นวะเดี๋ยวนะ โอเคโหลดเสร็จแล้ว นี้ป่าวะ เดี๋ยวลองเล่นอันนี้ดูก่อนครับ โอ้ย รู้สึกว่ารถตู้จะขับยากแล้วนะเนี่ย ไปกันเลย เบรกเบรกเบรก ชวบ อ่าฮะ เฮ้ยไม่หนุกอ่ะ จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งนะ นี่อันนี้สนุกครับ ไปเลยลุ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 ย โอเคโหลดเสร็จพอดีเลย วู้ นี่คือรถตู้ที่เร็วที่สุดนะครับ เร็วสุดป่ะวะไม่ได้ลองนะ โหวิ่งอยู่แค่130เอง โอ้ยมาเร็วครับมาเร็วมาเร็ว เสียหลักเสียหลัก รู้สึกว่าต้องเอาไฮดรอลิกขึ้นว่ะ โอเค อ่าฮะ นี่เป็นไงล่ะรถยกสูง นี่ ยิงในตัดช่วยครับ กว่าจะถึงเส้นชัยดูท่าจะแย่นะ อุ้ย ชวบโอเค เฮ้ยมันวนรอบนี่ว่ะ ผมนึกว่ามันลงข้างล่างเรื่อยๆนะครับ นี่ดูโชคซะก่อน นิ่มซะไม่มีอ้าว <laughs> บอกว่านิ่มอยู่ เมื่อกี้ โอเคเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า วู้ฮู้เอา จะลงไปข้างล่างมันไม่ลงสักทีว่ะ เอาไปเก็บดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปที่โรงรถของเรานะครับ วับเลยเดี๋ยวไหมเนี่ย ช้าช้าเอารถไปเก็บครับเอารถไปเก็บ โอ้ ลืมไปครับว่าขับรถเมืองนอกนะครับ เลนมันคนละเลนกับประเทศไทยนะครับ ชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ย นี่ดันเลยดันเลย ติดในตัดครับรถเราแรงมาก โอ้ยโทษพี่ ไม่ได้ตั้งใจเอ้าเลยทางเข้าอีก นี่รถเรา สวยครับสวย โอเคเอาไปเก็บเอาไปเก็บ ของสวยๆงามๆ ไอ้เหี้ย นี่ตอนนี้เรามีอยู่4คันนะครับ แหมสวยๆทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นรถตู้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ซูตานครับ คารินซูตาน RS นะครับคันนี้เบนชี ฮ่า โอเคเรา ออกไปเลยดีกว่า เอายกไม่ขึ้น <laughs> ยกประตูไม่ขึ้น โอเคแล้วเราก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาครับแล้วเราก็กด Quick Save นะครับ เซฟเลย แง่เข้าเกมมาแล้วก็จะได้มาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ โอเคครับสำหรับ GTA 5 วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุบเลย เล่นอะไร กินเกียนดีกว่า นี่ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป โอเคครับและนั่นคือที่ที่เราลงมา <laughs> โอเคครับไปละไว้เจอกันตอนหน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ จะได้ดูตอนต่อไปกันโอเคขอระเบิดรถสักคันก่อน ตูมไปละบ๊ายบาย